สวัสดีครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บ่อเสียแหลมโอ้โหดินทรายสวยๆครับ วันนี้เอารถลูกค้ามาลองครับผมหลังจากที่เปลี่ยนเครื่องนะครับ รถคันนี้ขายไปได้เกือบ น่าจะ2 ปีนะถ้าจำไม่ผิด ปีกว่ากับ2 ปี ทีนี้เอาไปใช้แล้วทีนี้ความร้อนขึ้นชาร์ปละลาย ก้านสูบออกมายิ้มด้านข้างเลยเสื้อแตก ทั้งสองฝั่ง นะครับก็เลยเปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่องตัวเดิมครับ JO8E 260 เหมือนเดิม เพิ่งจะทำเสร็จครับ ทำเสร็จก็เลยจะเอามาลองให้ลูกค้าให้มันชัวร์ไปเลย ว่า ความร้อนมันจะขึ้นอีกไหมนะครับเหลือตัวนี้ก็ยังไม่ทำ เดี๋ยวเช็คระบบน้ำระบบลมระบบอะไรก่อนนะครับ อันนี้ก็วิ่งรถเบามาก็โอเคอยู่ปกติ ดินทรายกระเด้ามันจะอยู่ไหม ฮึบฮึบฮึบ โอ้โห ไม่อยู่ครับ ของแรง ลองก็ลองไม่ไกลครับเอาไปลงโกดังครับ อากาศวันนี้น่าจะประมาณ30 กว่าแน่นอน แอร์เนี่ย ผมทำ ไล่แว็กน้ำยาอะไรแล้วปุ๊บนึกว่าคอมแอร์ทำงาน ไอ้พัดลมล่างทำงานแต่คอมแอร์ดันไม่ทำงานนะ เดี๋ยวจะลองดูฟิวก่อนฟิวขาดหรือเปล่า ฟิวแอร์ พัดลมล่างทำงานนะกด AC แต่คอมแอร์ไม่ดูด หรือว่าหน้าคอม ไอตัวหน้าคอมมันพัง คอยไฟอ่ะ โอ้เสียงลมตัดแน่นอนจริง ครับลองเอาไปลงที่โกดังนะครับ ความร้อนก็ ปกตินะครับอยู่ประมาณนี้แหละเมกา เกน้ำมันขึ้นวัดรอบขึ้นความเร็วขึ้นเหมือนเดิม นี่ผมจะวัด ไว้เลยว่ารถวิ่งกี่กิโลเปลี่ยนเครื่องมา ตอนนี้ได้9 กิโล นะครับ ได้9 กิโล จะลองดูว่าความร้อนมันจะขึ้นตอนกี่กิโล เนี่ยวิ่งแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าขึ้นไม่ขึ้นเพราะว่าทั้งอากาศร้อนทั้งหนักนะครับ เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆ แต่ใส่ดินไม่เยอะนะไม่ใช่อัดงานแบกขนาดนั้นนะ แต่ปกติเดี๋ยวรถลูกค้ามีปัญหา ตัวเจ้าของรถเนี่ยอยู่เกาหลีทั้งผัวทั้งเมียเลยนะครับหาเงินเก่งมากๆนะครับเลยทิ้งรถคันนี้เอาไว้ให้พ่อนะครับ ให้พ่อขับ ทีนี้คนแก่เนาะแกไม่รู้ว่ารถมันต้องรักษาแบบไหนต้องเป่ายังไง แกก็ไปวิ่งอยู่ที่ บ้านดุง ไปวิ่งอยู่บ้านดุง ผมก็ไปรับมาจากบ้านดุงอ่ะเอาเจ้ากันกล้วยไปรับมาตั้งแต่หลาย หลายวันเป็น2 เดือน 2 เดือนแล้วมั้ง ไปรับมาทำนะครับ รอเครื่องไปเลือกเครื่องมาใส่แล้วก็รออะไรตัวนั้นตัวนี้ นะลูกค้าก็ไม่ได้รีบบอกว่าจะมาเอาเดือนพฤษภา นะครับ เนี่ยผมก็ลองแล้วก็จะไปล้างก็จอดไว้ ภายในก็ทำไปบ้างแล้วแหละล้างออกแล้วที่แรกฝุ่นเกอะจนดูไม่ได้เลย ฝุ่นเต็มไปหมด ที่ลองนี่ก็ลองดูระบบน้ำมัน ลองดูรั่วซึม นะครับลองดู ความร้อนนะครับเพราะเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ หม้อน้ำเปลี่ยน10,000 กว่าบาท หม้อน้ำ3 ช่องความร้อนนะครับทองแดง จากมีเนียมก็เปลี่ยนทิ้งเลยมีเนียมเอาทองแดงใส่แทน นะ มีเนียม มันแตกมันพับอ่ะ ก็เลยทำให้ หม้อน้ำ มีความร้อนสะสมนะครับแทนที่จะระบายกลับกลายเป็นสะสมความร้อนเอาไว้ แดงเก็บมันเนาะ ต้องเปิดกระจกก่อนนะ แต่ฝุ่นไม่เข้าหรอกเวลาเข้าบ่อก็ปิดไว้ ลงน้ำยาอีกรอบ ล้างออกดีๆก่อน คือก่อนที่จะเอาไปล้างไปอะไรแล้วก็ลองก่อน เดี๋ยวนี้ก็จะเอาไปทำไล่ระบบลองดูฟิวก่อนฟิวแอร์ เปิดดูฟิวแอร์ก่อนถ้าเกิดฟิวขาดก็โชคดีไป อยากให้มันฟิวขาดแหละ เพราะฟิวมันเปลี่ยนได้ แต่ถ้าอย่างอื่นนี่โอ้โห ได้ไล่สายอีก บอกว่าอย่าให้เป็นคอยไฟหน้าคอมแอร์ คอยแอร์ ถ้าเป็นตัวนั้นก็ต้องซื้อทั้งชุด แล้วคอมแอร์ก็อยู่ลึกมากล้วงยากมาก นี่ครับวิ่งไม่ไกลหรอกประมาณ3 กิโล4 กิโลนี่แหละ เข้ามาในหมู่บ้านนี้ก็ทะลุลงไปถึงที่โกดังผมละ เดี๋ยวจะให้ดูยาวๆจะได้เห็นว่ามันวิ่ง ไกลไหม ความร้อนก็ปกตินะครับ ตอนนี้พี่น้องชาวหนองโพดก็ ขอใช้สถานที่นะครับเขา พี่น้อง พี่น้องชาวหนองโพดเนี่ยเขาทำแผ่นกันคอนกรีตทรุด ด้านข้างเดี๋ยวจะให้ดู เขาก็เลยเอาแผ่นพื้น แล้วก็พวกเสาเข็มเสาอะไรมาวางนะครับ ก็เลยบอกว่าเอาเลยครับผมวางเลยครับ ก็คือเราก็ให้ความร่วมมือกับชาวบ้านเป็นอย่างดีเพราะเรามาขออาศัยหมู่บ้านนี้นะครับเราไม่ใช่คนหมู่บ้านนี้ตั้งแต่เกิด เรามาขออยู่อาศัยร่วมนะครับกับหมู่บ้าน นะก็เลย ไม่ได้ว่า ขอแค่บอกนะครับว่าจะขอใช้พื้นที่ผมก็ยินดี ที่จะให้ใช้ เพราะว่า คือมันไม่มีพื้นที่จริงๆอ่ะก็เข้าใจ เดี๋ยวให้ดู นะครับ อยู่แบบเป็นมิตร นะครับ แต่ชาวบ้านหนองโพดนี่ก็นิสัยดีนะทั้งวัยรุ่นทั้งคนเฒ่าคนแก่นิสัยดีเลย นะครับเป็นดูแล อารามสถานที่ เวลาคนไปคนมาก็ดูช่วยนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ มีวันหนึ่งผมใส่อีโม่ง นั่งอยู่หน้าโกดังอ่ะผมรอเจ๊เอ็มมารับเนาะเจ๊เอ็มไปเซเว่น มียายบ้านข้างๆนั่นแหละแกเข็นล้อมาแกก็เลยถามว่าลา ไปนั่งอะไรอยู่ที่เขานั่นน่ะ ผมก็เลย มองไปโอ้ยายผมเองครับผมพอดีรอแฟนอ๋อ ยายก็บอกว่าโอ้ นึกว่าใคร นะ แกก็ดูช่วยนะ คนที่เขาอยู่ใกล้ๆเขาก็ดู เป็นหูเป็นตาช่วยเราก็ มีน้ำจิตน้ำใจตอบแทนได้ก็ตอบแทนชาวบ้านหนองโพดนะครับ คันนี้ไม่มีบังฝุ่นมันก็เลยไม่ฝุ่น สบายเลย เนี่ยทะลุมาก็เป็นโกดังผมแล้วครับ ใกล้ๆเลย เนี่ยที่ผมต้องรีบเอาดินก็เพราะว่าดินมันอยู่ใกล้หมู่บ้านเนี่ย เราต้องรีบ ถ้าเกิดเราไม่รีบเนี่ยเราก็จะ หาดินยากนะครับก็ซื้อกับเสียแหลมนี่แหละ ครับ นี่นะครับเห็นไหมฝั่งซ้ายมือเนี่ย ก็ตอกเสาเพื่อที่จะยึดกับแผ่นพื้นนะครับ ทำพนังกันดินอ่ะเนี่ย คือน้ำเวลาฝนตกเนี่ยไหลลงมายังก็ น้ำป่าไหลหลากนะครับไหลลงมาจนแบบเลยตะตุ่มอ่ะ ทำยาวลงไปข้างล่างนู่นนะ นี่ครับเขาก็มาขอใช้สถานที่แล้วก็เอามาปลูกหลีกปลูกอะไร ผมก็ยินดีนะครับยินดีมากๆเลย นะครับขอแค่ชาวบ้านบอกผมก็ยินดีมากๆเลย เดี๋ยวเอาไปที ถึงแล้วครับผม ที่แถวนี้แหละ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ